คุณเคยสงสัยไหมว่า มีเรือนจำที่ไม่มีใครหนีรอดได้จริง ๆ ในโลกนี้อยู่จริงหรือ คำตอบอยู่ที่นี่ครับ อัลคาทราซหรือที่ทุกคนรู้จักในฉายาว่า The Rock คือเกาะเล็กๆ กลางอ่าวซานฟรานซิสโก ที่ถูกออกแบบมาเป็นเรือนจำกลางที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก มันถูกโอบล้อมด้วยกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก และเย็นจัดจนแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะว่ายข้ามไปได้ ที่นี่คือที่สำหรับอาชญากรที่อันตราย และควบคุมยากที่สุดในอเมริกา ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หรือมีอิทธิพลแค่ไหน เมื่อมาถึงอัลคาทราซ คุณก็เป็นได้แค่นักโทษหมายเลขหนึ่งที่ต้องปฏิบัติตามกฎเหล็ก แม้แต่ราชามาเฟียที่ทรงอิทธิพลอย่างอัลคาโปน ก็ต้องยอมสยบต่อความเด็ดขาดของที่นี่ แต่ตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของที่นี่คือการแหกคุก ตลอดช่วงเวลา ยี่สิบเก้า ปีที่เปิดทำการ มีความพยายามแหกคุกนับสิบครั้ง แต่ทุกคนล้วนจบลงด้วยการจมน้ำตาย หรือถูกจับตัวกลับมา จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง แฟรงค์ มอริส และพี่น้องแองกลิน ได้สร้างแผนการที่อัจฉริยะที่สุด พวกเขาใช้ช้อนและเครื่องมือทำมือ เพื่อค่อยๆ เจาะผนังห้องขัง และปั้นหัวหุ่นจำลองจากสบู่ เพื่อตบตาผู้คุม พวกเขาเอาชนะกำแพงได้จริง แต่พวกเขาหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยในอ่าว คำถามที่โลกยังต้องการคำตอบคือ พวกเขาเอาชนะคลื่นทะเลได้ไหม แม้ว่าเรือนจำแห่งนี้จะถูกสั่งปิดในปีถัดมา ด้วยเหตุผลด้านค่าใช้จ่ายที่บ้าคลั่ง แต่ตำนานของมันยังคงอยู่ ทุกวันนี้อัลคาทราซคือสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิต ที่ผู้คนนับล้านยอมจ่ายเงิน เพื่อไปสัมผัสกับความน่ากลัวในอดีต แล้วคุณล่ะครับ เชื่อไหมว่ามีคนรอดจากคุกนรกแห่งนี้ได้จริง ๆ ลองมาดูเรื่องราวเต็มๆของอัลคาทราซได้ในวิดีโอหลักของเรานะครับ